ตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเอง ไม่ต้องรับเองขับเอง
เออ
ชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
สวัสดีครับผมนายเคียวหวย มึงมาอีกแล้วเหรอ มาเป็นซีรีส์เลยนะ โอ้ยก็ได้ก็ได้ มึงกล้ามากูก็กล้าเล่นครับสวัสดีผมนายเคียวหวยเคียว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 บิวเคียวเบกอย่างซอย และเกียวกุ้งโทษ
哎呀，啥小嘿。
อาจารย์แล้วก็มาอยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Slender Man Space แน่นอนว่าโหอลังการมากครับ แค่ฉากเปิดนะ มีให้เลือกโหมดด้วยนะ Single Player นะ Two Player Co-op นะ Coming Soon ก็เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นกันนะ ถ้าเกิดมันมาแล้ว อ่า ใครเป็นคนที่มา co-op กับผมก็ดูเองแล้วกัน ก็มี Exit Game นะฮะ ซึ่งผมจะกด Exit Game ครับเพราะกลัวตายห่านเลย <laughs> นะฮะ อ่ะ วันนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญที่มีชื่อว่า นามิโคร สวัสดี
เดี๋ยว
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี
ระเบิด กำ <laughs> อ่ะ เราไม่รอช้ามาเล่นกันเลยดีกว่า หลังจากที่หายกันไปนาน ผมไม่ได้แตะเกมผีมานานแล้ว โห ดู sound effect แม่งนะ กดไป single player เฮ้ย จะมาจะบอกมาตาจะเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ย เดี๋ยวรู้เลย ผมชื่อไอซิคครัก วันนี้ผมจะมาตามหาที่รักของผม ซึ่งเธอคือน้องหุ่นเพียว หืม เกมนี้แม่งสมจริงมากครับ โอ้โห โอ้โห รู้เลย โอ้โห มืดมืด ไอ้ห่าน โอ้โห ภาพสวยยิ่งกว่า Dead Space Dead Space ยังต้องยกมือไหว้ แล้วมึงให้กูไปตรงไหน unlock โอ้โห มึง Dead Space ชัดๆ แล้วให้กู เฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยพ่อตาย เว้ย ตกใจหมดเลย อืม โอ้ย สัตว์ ทำไมทำอ้าวเอ้ย มึงเฮี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหเฮี้ย กูแค่จะมาบอกให้มึงไปถอยรถ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ควย โทษ แม่งตกใจชิบหาย แม่งน่ากลัว ผมขนตูลุก มึงมาเป็นซีรีส์เลย ก้อย ทำไมกูเข้าไม่ได้วะ ทำไมกูเข้าไม่ได้ มึงจะอะไรก็
เพราะว่าเกี้ยวเป็นเด็ก
กำเกี้ยวแก้วเป็นเบะ มึงจะเอาอะไรกับกูครับ
เกี้ยวเป็นเด็กอะไรเนี่ย
จะบวกไหมครับ จะไฟอ่ะ มึงเปิดแล้วมึงปิดไวมาก มึงจะให้กูทำแบบ ทำไงครับ มึงเล่นไงเนี่ย ไป เย็ดกูเข้ามาได้แล้ว เป็นไงล่ะครับ เทพ ผมก็ไม่รู้นะภาคนี้ให้ทำอะไรก็งงเหมือนกันเนี่ย โอ้ผมชื่อไอซิคราร์กนะ ผมจะมานะมา เดินตามหาที่รักของผม ซึ่ง เธอเป็นใครก็ไม่ก็เดี๋ยวรู้เลยนะ เฮ้ย อ่า ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงก่อนเลย อืมผมคงรู้นะ ผมคิดอะไรอยู่นะ อาจารย์ออาจารย์โอมีมีจูออนอยู่ไหมจูออนเอ้ยหวังว่าทุกคนคงจำได้ มึงให้กูทำอะไรปวดขี้มากเลยกูขี้แป๊บ อาจจะ อาจจะ อาจจะขี้ออกแล้วกูออกแล้ว ออกเลย เดี๋ยวรู้เลย อ่ากูมีสเต็ปครับ กูไม่กลัวแล้วมึงมาเหอะ เฮียกูระดับไหนแล้วมึงก็รู้กัน กูปฏิญาณไว้เลยเจอมึงนะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวเรียกให้ไปถอยรถแน่นอน มึงให้กูตามหาอะไรวะกูงงว่ะ อืม อืมนามวยอยากเล่นไหมครับ
ไม่
อุ้ยสาดเทียม มึงจุดเป็นไฟเลย มึงบูชายันอะไรกันครับกูอยากรู้ นี่เดินทะลุไปอย่างมั่ว มั่วซั่วหัวหัว นะ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เอ้ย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 มันให้เก็บโดนัทเหรอไอสัตว์โอ้เมื่อกี้กูเก็บไปแล้วใช่ไหมกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้เฮียมึงมาแน่นอนไอสัตว์เอ้ยโอ้โหเจอจ่าจ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กัน แค่บอกให้ไปถอยรถแค่นี้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมอือหือ โอ้ยโอ้โหกูคิดไปเองปะวะไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยโอ้โห อาจารย์อ้าวสวัสดีจ้าโอ้ยโอ้โหไม่ไปด้วยเหี้ยโอ้ยไม่บักเลยสัตว์โอ้อาจารย์โอ้ยกูบอกให้ไปถอยรถไงครับเฮ้ยมึงอย่ามาอัดมุมโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูมองไม่เห็น กูเป็นที่หนึ่งในใต้ล่ามึงก็น่าจะรู้ดีอ้าวโอ้ยโอ้โหต่อหน้าเลยแล้วให้กูไปทางไหนสัตว์เอ้ยโอ้มึงตักรูเลยเฮ้ยโอ้ยอย่าทำอะไรกูเลยนามวย นามวย นามวย
อะไรนะนุ้ย
ช่วยด้วยโอ้กูหันมองกำแพงแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยอือหือ
แก้ว
ครับ
แก้วไอ้แล้วนะ
ครับ โอ้ยแม่ง กูคิดไปเองเปล่าวะกูออกไปดูอีกที มึงรีบๆออกไปครับ
แก้ว ลาเบอร์
ตึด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 มาเถอะโอ้ยอุ้ยต่อหน้าแล้วเอ้าหวัดดีเพื่อนว่าไงเอ้าเอ้ากูตายเลยเอ้า ฮะ He got you What the fuck นี่แก อะไรเนี่ยมึงจบง่ายขนาดนี้เลยเอาแล้วให้กูเล่นต่อไงเนี่ยอ่ะอ่ะกูรู้เลย อ่ะกูรู้เลยอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อะไรวะมึงดักมุมอ่ะครับเฮียเอ้ยชิ้นเดียวแล้วกูเทพ ระดับนี้แหละอ้าวเฮียยังไง อ้าวออกไงอ้าวเอ้ย มามามึงมา มึงมาครับเมื่อกี้มึงทำกูไว้หลายครั้งด้วยกันเปิดดีครับเปิดประตูบอกให้เปิดประตู บอกให้เปิด ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เออ อุ้ย no ไฟดับไฟดับโอ้โหใครปิดไฟประหยัดไฟเบอร์ห้า กูเปิดไปต่อ อือหือ กูบอกให้มึงเปิดทีเดียวมึงเปิดเลย อือหือซ้ายเคลียร์ขวารีจอยอือหือข้างหน้า Head and Shoulder ข้างหลังไม่มีอะไร อือหือกูเล่นมุกอะไรเนี่ยกูงงเลยเล่นเองงงเองไอ้ห่าลาก
Okay.
มึงตันอีกแล้วมึงคุณตันโออิชิอะไรนักหนาเนี่ยมึงชอบดื่มเหรอครับ หิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเล อะไร
เวนเจอ
เวนตึง อะไรอะไร ก็ตายมากูรู้อ๋อ ทำไมมึงมืดจังเลยกูไปแล้ว โอ้โหเสียวดากสากเดียวอะไรดีเดียว อย่าให้กูรู้นะ น้องหุ่นเพียว มึงหลายภาคด้วยกันนะมึงทำกูเนี่ย และภาคนี้มึงดักหน้าไม่มีการหายเลยนะมึงดักแบบมึงฉลาดเฮี้ยนเอาห้องน้ำอีกแล้วเหรอ ห้องน้ำอีกแล้วครับกูเข้าไปอ้าวเฮ้ยแต่ เฮ้ยเหมือนมันสลับที่ อาจจะปะ อาจจะไม่มีไม่มีกูไม่ถนัดเกมมืดด้วย เฮ้ยเจอละเจอกูรู้เลย โอ้ยโอ้ยกูเก็บแล้วไปแล้วไปแล้วสัตว์โอ้โหโอ้โอ้ยเฮียวิ่งก็ไม่ได้สัตว์กูออกไปกูรู้เลย โอ้ยเฮียเอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ยกูไปทางนี้เอาไปทางนี้ก็ได้ไอ้เฮียกูไปทางนี้แล้วกันไอสัตว์ โอ้มึงขุนเพียวอีกรูปแบบหนึ่งมึงมาใหม่ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูรู้เลยเอ้ยโอ้ไม่ไหวจะเคลียร์มึงแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูขอแชร์แล้วกูน้ำตากูจะไหลแล้วโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว มึงยังตามอยู่เปล่ามึงยังตามอยู่เปล่าไม่ตามใช่ไหมกูไปแล้วกันมึงให้เก็บกี่อันอ๋อหกอันให้เก็บ power note ไอสัตว์มึงคิดว่ากูเล่น Dead Space เหรอไอห่านลากโอ้โหที่เดิมกูไม่เข้าหรอก โอ้ยห่าน ห้องมึงมีแค่นี้เองเหรออือหือมึงด่านมึงสั้นนะมึงเป็น demo หรือเปล่าอ่ะฮะฮะ demo นี่ใน Killing Floor ที่ยิงระเบิดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ เอาเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวรู้เลย
รู้เลย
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 มึงออกมากูบอกให้ไปถอยรถอืมน้ำลายพุ่งเลยอะโทษ อาจจะเอาวดี ฮานานะฮานานะฮานาวะฮานายโย อาจจะไม่มีอะไร
เดี๋ยวเป็นไรมากเปล่า
เราเราต้องกบความกลัวเล่นเกมผีที่ไรนี่แม่ง hyper ทุกทีเลยเอ้ยซ้ายเคลียร์ขวารีจอยโอ้ยรีจอยเลยเฮียไอ้สัตว์โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยสายสเลนดี้ ซ้ายสเลนดี้ขวารีจอย ข้างหลังนี่คลินิกเคลียร์โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้โหเฮียกูรู้เลยสัตว์เอ้ยอืมเจอจะจะมึงมีแต่ห้องน้ำเหรอมึงขี้กันอย่างเดียวนะงานการไม่รู้จักทำไอสัตว์เอ้ยแค่รถคันหนึ่งยังถอยให้กูไม่ได้เลยเฮียมันเกี่ยวอะไรกูคิดไปเองหรือเปล่าวะเมื่อกี้ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องทั้งหมดนี้กูทำไปเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ยไอห่าละมึงจะมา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 หน้าหน้างงดิสัตว์กูพูด
พูดโคตรเร็วเลย
เอางงดิงงดิ อือหือ มึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พูดแล้วเขาเรียกว่าบ่น
เออบ่นมึงรู้ไหมเนี่ยงานการกูเยอะนะกูต้องไปช้อปปิ้งดูงิ้วละครเวทีเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงนะกิจกรรมกูเยอะนะไอ้สัตว์เอ้ยเป็นไงล่ะงงดีกูพูดภาษาอะไรอันนะโอ้ยโอ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงมันเริ่มมาสารมันเริ่มเมียงหลังคานเลยโอ้โหมึงมาตลอดโอ้ยอยู่นี่นี่เองกูมองไม่เห็นได้ไงวะหูตากูดีมากหูกูก็ดีเหมือนกันหูโอ้ยหูกูไม่ดีแล้วตอนเนี้ยกูไม่ดูอะไรทั้งนั้นน่ะไอสัตว์กูขอกลับบ้านไปดูนนแม่เหยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว มึงไม่ต้องออกตามกูเลยเฮียโอ้ย มึงรู้ไหม ไอ้ตรงเนี้ยประตูที่กูโดนดักเฮ้ยสัตว์เอ้ยกูรีบเก็บแล้วกูรีบออกแล้วกูจะไม่มาอีกแล้วเนี่ย
Yeah.
ฮะฮะครับ
I like salmon.
อะไรโถความจริงผมก็ชอบเต่านะครับแต่ตอนนี้ผมต้องกลับบ้านเลยครับผมอะไรนะมิ
ไม่
มึงอย่ามาดักหน้านะมึงอย่ามาดักโอ้โหมึงมาตรงนี้เลยกูเลี้ยวก่อนกูดิฟกูโตเกียวดิฟมึงเคยดูไหมไอ้สัตว์ตึงตึงตือดื้อดื้อดึงรีบเปิดตึงดื้อดื้อดึงดึงดึงดื้อดื้อโอ้โหกูได้สอง
เจอ
โอ้ยไอเฮียนไอเฮียนโอ้อามาอิคิโนโอมาอิเงนิโนโอนามินาโอซามินาโมนาคุนาเคนิโนอีเดอไฟเออร์เช็คโอ้โห โอ้โหเช็คกูว่าเดินไปเดินครับ
เอ้า ที่นั่นเป็นแบบไหนอ่ะเป็นแนวไหนตอนนั้น
มันเป็นแบบว่าแบบแบบอวกาศในเดทโอ้โหเดทตรงหน้าเลยโอ้โห
อ๋อ สเปซเหรอ
เดทสเปซมึงเลียนแบบมากไอสัตว์ โอ้โหทางตันคุณตันโออิชิไอ้เหี้ย กูออกไปกูจะเจอ
แล้ว
โอ้โหเดี๋ยวรู้เลยครับครับผมครับว่าไงโอ้ย
กลับมาอย่าลืมซื้อแซลมอนมาด้วยนะเอามาฝากมาที
ครับ I like salmon I like salmon I like นามิ I like นามิ
No, I don't like you.
อ้าว what the rubber โอ้ยตรงนี้คุณคิดกูคิด มึงอย่ามามึงอย่ามาไอสัตว์ไอสัตว์กูอย่าให้กูอย่าให้กูเจออย่าให้กูเจอเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวลันกูเดี๋ยวลันกูนะกูจะไผ่มวลแล้วผลทำไม อืมกูคิด
เดี๋ยวรู้กัน
กูคิดไปเองหรือเปล่าวะเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นอาจจะอาโอ้ยโอ้ยต่อหน้าต่อตาต่อยายต่อลูกต่อหลานต่อเลนต่อโหลน มึงเดินมามึงเดินมา เดี๋ยวกูดูมึงรู้ เฮ้ยมึงอะไรจะบวกเปล่าไฟเปล่าได้ข่าวช่วงนี้ฮอตเหรอโอ้โหมึงมีท่า โอ้โหเย็ด เย็ด เย็ดเย็ดโอ้ย โอ้มึงยังยัง
ตายเหรอ
มึงมีท่าโอ้ยกูตาย
กี่ชิ้นละ
โอ้ยสองชิ้นโอ้มึงมีท่าใหม่ด้วยมึงเป็นอุลตร้าแมนเหรอไอ้สัตว์โอ้สไปดี้สัตว์เอ้ยน้องเล็กอีเหี้ยกูว่ากูเล็กแล้วนะมึงเล็กกว่ากูอีกโอ้ยเหนื่อย
โอนตาแมนเจมาดูชอกกาเฮ้ยคนละเรื่อง
โอ้ย โอ้ภาคนี้ภาคนี้มึงมีท่าด้วย
คนละเรื่องไม่ใช่ละ
Slender Mob เหรอไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ยขนตูดลุกเนี่ย
อะไรนะ
ขนตูดลุกมากครับ
สเลนเดอร์ไม้ถูพื้น
เออ Slender Mob Necro Mob โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว
ไม้ถูพื้น
จะจัดอีกรอบไหมโอ้วันนี้ผมว่าผมพอเหอะแม่งเจอท่านั้นเงิบเงิบเลยกูว่ากูเล็กแล้วนะแม่งเล็กกว่ากูอีกโอ้ยโอ้ยเหนื่อยตกใจมึงมีกรีดด้วยสัตว์เลยเดี๋ยวไปชมกันในคลิป
น่าสงสาร
เฮ้ย เท่านี้อี Slender ลาไปก่อน โอ้มึงอย่าทำมาอีกภาคนะมึงอย่าทำอีกภาคนะอย่าให้กูรู้ว่ามึงทำอีกภาคนะกูจะเล่นเลยเอากำโทษ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยใจเต้นตึบตับโอ้ยหัวใจอืมงืมแต่งงานกูนะ Slender อืมผมไปแล้วนามิบ๊ายบายหน่อย
อย่าเพิ่งไป
ทำไมอ่ะ
เจอแซลมอนมาฝากก่อน
ไม่
No.
บ๊ายบาย
เย่
เกี๊ยวบาก
เจ้าเจ้า เจ้า
เป็นเด็ก
เจ้า
เป็นเด็ก
เจ้าเป็นเบ
เกี๊ยวเป็นเด็ก
ส่วนนี้ไปบานนะมีใบบานเร็ว
แซลมอนบ๊ายบาย
บานไปแล้วโหยเฮ้ยตกใจควยลุกเลยเฮียโทษบาน